สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ มาอัปเดตรถเทรลเลอร์คันนี้กันหน่อยครับ โอ้ จำกันได้ไหมนี่ แปะเลส แปะเลส เลสสังกะสีนี่ <laughs> อัปเดตเทรลเลอร์ ต.ดินทองกันหน่อยครับ โอ้ เอาไหมพี่บอยทำอะไรนี่ ทำปั๊มเหรอ โอ้ ไม่เยี่ยมเลย ทำมาใหม่นะ ไอ้จีวรโน่นนี่ เช็คทำไม หรือไปฮอทำไมเลย ไอ้จะเช็คทำไมเลย จะพาฮอทำไมเลย อ๋อ ถอดออกไปเช็คนะครับ ถอดออกไปเช็ค 6BG คันนี้ 175 ใช่หรือไม่ ดูไปแล้วน่าจะเป็น 6BG นะ โอ้ ช่างเหนื่อยเลยแบบนี้ ทำปั๊มใหม่แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่หรือเปล่า เอามาใส่เหล็กเพิ่มนะ เขาว่างั้น เอามาใส่เพิ่มครับ ใส่เหล็กอะไรนี่ ใส่เหล็กรางบ่ หรือว่าบีมนี่ เพิ่ม 4 นิ้วครับ โอ้ เดือ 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 เดือไป น้ำพุ่งอีก โอ้ มีปั๊มน้ำใหม่ครับ อะไรอีก เหนื่อยเลยงานนี้ โอ้ แบบไหน มาอัปเดตรถเทรลเลอร์คันนี้กันหน่อย นี่ ว่าของแท้ของจริงหรือไม่ดูเลยครับ ของแท้ของจริง ต.ดินทอง โอ้ บายเสี่ยโต๊ดของเรา พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ <laughs> ได้ยินไหม แล้วดองรถหมวงเลย น่าจะเสร็จแล้ว เอาไปขนเลยนี่ SK 140 นี่ โอ้ มายืมแบตเขาอีก <laughs> โอ้แบบไหนนี่ แปะเลเต็ม โอ้ดูล้อแกนี่เหมือนล้อรถแข่งเลย <laughs> เหมือนล้อรถแข่งเลยครับ โอ้เรียบเรียบเรียบ โอเคครับพี่น้องเอามาใส่เหล็กเพิ่มนะ ใส่เหล็กใหม่ครับแล้วก็สาแรกใหม่ โอ้ มาตรฐานเลย ขึ้น200นี่แหละนี่ แล้วก็ปูพื้นใหม่ครับ ปูพื้นใหม่โอ้อย่างสวยเลยครับนี่ดูงานครับ โอ้เจ๋วเลยเจ๋วเลย
เจ้าของมาเอาด่วนเลย
เจ้าของ
เอาด่วนเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน เสร็จแล้ว เอาเงินมาจ่ายด้วย <laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องทำบันไดนี่ขึ้นรถเกี่ยวด้วยคันนี้สมบูรณ์แบบแล้วครับสมบูรณ์แบบแล้วคันนี้สมบูรณ์แบบมากเลย โอ้นี่ครับ งานแก้เราก็รับทำนะพี่น้องงานแก้ก็รับทำครับ งานแก้หรือว่างานเสริมเหล็ก นะครับพี่น้องแก้ไขตามจุดต่างๆครับ แต่ก่อนคันนี้มันต่ำนะพี่น้องมันต่ำแล้วครับ ตอนนี้เวลาขึ้นรถหนักไปแล้ว ไอ้ช่วงตรงนี้นะครับนี่ มันจะถึงล้อ ดูมันกินยางครับเนี่ย ขอบยางเก่าเขาเนี่ย อะไรแหะชิมเราเลย <laughs> คันนี้เป็น น่าจะจัมโบ้ครับจัมโบ้ ภายในเขา
ไปเพิ่ม
ภายในเดิมๆว่าอย่างนั้น โอ้ อะไรนี่ หาของมาแปะหน่อยตาโตด
ทำสีกับพี่10 ปีก็แล้วคันนี้
ครับ
สีเนี่ยปีที่แล้ว
เอามาทำสีกับอู่พี่บอยนะครับตอนนี้10 ปีที่แล้วเขาว่าอย่างนั้นยังอยู่เลยนี่ โอ้ สียังใหม่ครับแต่ว่าภายในนี่ไปก่อนแล้ว <laughs> 10 ปีมาแล้วครับ อันนี้คือข้อมูลความเป็นจริงนะพี่น้องนี่10 ปีครับยังอยู่ขนาดนี้ครบดูเลยครับซูมซูม นี่
ยังเงาอยู่เลย
ฝีมือของ ช่างเมื่อสมัยแต่ก่อนครับนี่โอ้เขาทำเนียนครับ ใช้สีอย่างดี ขนาดสนิมออกแล้วแต่สียังไม่ออกครับ ดู โอ้ ต.ดินทองบายเสียโต๊ด เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเอาด่วน เอาเงินมาจ่ายด้วย โอ้เสร็จหลายคันเลยครับนี่ เก็บแบตเตอรี่เรากลับคืนไม่ให้แล้วให้แต่อันเก่านั่นแหละ <laughs> คันนี้ก็เสร็จแล้ว เหลืออะไรนี่เหลือบางฝุ่นบ่เขายังไม่ได้มาเอานะนี่ โอ้ มาอัปเดตให้ได้รับชมครับ โอ้พี่บอยขึ้นเทสแล้วพี่บอยขึ้นเทสแล้ว นี่ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย สังกัดต.ดินทองครับนี่เทรลเลอร์คันนี้ เจ้าเลยเจ้าเลย เอาไปจอดไว้ตรงไหนดีนี่ โอ้นี่นี่ นี่ แรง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  ดูโบกี้เขามันเคลื่อนไปมาไปมาได้นะ <laughs> แบบไหนนะ อ่ะพอหอมปากหอมคอพี่น้องพอได้พบปะพบเจอครับนี่มาอัปเดต ผลงานหรือว่าสิ่งต่างๆครับของทีมงานโซนบ้านเราอำเภอจอมพระครับตอนนี้อยู่ที่อู่พี่บอยนะครับอู่บอยเซอร์วิส รับแก้ไขรับทำทุกอย่างครับ รถยนต์รถบรรทุกรถดั้มรถเทรลเลอร์รับหมดเลย พี่น้องนะครับสนใจ ติดต่อมาได้ครับติดต่อสอบถามมาได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรครับพี่น้อง นี่ลองรถลองรถ โอ้ ทำไมโบกี้เกมเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้แบบนั้น <laughs> โอ้รุ่นนี้ สไลด์เองครับเขาว่ารุ่นสไลด์เอง โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ทำไมกระทะเกมกลับข้างนะใช่ไหม น่าจะกลับข้างนั่นนะ <laughs> แบบไหนนี่ โอ้ ดูครับไม่รู้เกียร์อะไรเป็นอะไรนะ โอ้เกียร์ถอย ผมจะเอารถเก๋งออกกันนะเดี๋ยวจะเอารถตอดินทองเข้าไปข้างในครับ ดูครับ การหาเกียร์หนึ่งต้องใช้เวลาประมาณ5 นาทีครับ <laughs> ถึงจะหาเจอ เอา แรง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  ทำปั๊มใหม่นี่ โอ้แรงกว่าเดิมเยอะ นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้เบอร์โทรครับ นี่ครับ เบอร์โทรทางอู่นะครับพี่น้อง อู่บอยเซอร์วิสนะครับ 081 072 8726 นะครับ เผื่อท่านใดสนใจเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ครับ นี่จะเอารถมาทำตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ช่องยูทูบของผมเลยนะครับ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงาน ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ